10 อันดับ gaming โน้ตบุ๊กที่น่าซื้อที่สุดประจำปี 2023 อัปเดตล่าสุดเดือนมีนาคม งบประมาณเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 50,000 บาท จะมีรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาดูกันเลยครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้นี่บอลก็จะมาแนะนำ gaming โน้ตบุ๊กสเปคคุ้มค่ากันนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆ สอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่บอลเนี่ยจะพยายามอัปเดตทุกๆ ต้นปีกลางปีแล้วก็ปลายปีนะครับผมหลังจากที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2023 มาเนี่ยในงาน CES นะครับผมจนปัจจุบันนี้เนี่ยเดือนมีนาคมนะผมหลายๆแบรนด์เนี่ยก็มีโน้ตบุ๊กเกมมิ่งรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในคลิปนี้นะผมไอ้บอลจะแนะนำเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยจากราคาถูกไปราคาแพงนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าราคาที่ไอ้บอลแนะนำในคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะผมบางร้านเนี่ยอาจจะขายถูกกว่าหรือแพงกว่านี้ก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีนะไอ้บอลก็แนะนำเป็นแนวทางคร่าวๆให้ได้ อ่ะทีนี้มาดูที่อันดับที่ 1 กันก่อนเลยนะผมกับเจ้า MSI GF63 Thin รหัส 10UC-462TH นะครับผมสเปคคร่าวๆของเขานะผมตัวนี้เป็น CPU Core i5 นะครับ 10500H นะครับผมเป็นตัว Gen 10 รุ่นเก่านะครับการ์ดจอเนี่ยเป็น NVIDIA RTX 3050 ขนาด4 GB เป็นรุ่น Max-Q นะครับ RAM ให้มา8 GB DDR4 บัส 3002 ความจุตัวเครื่องเป็นแบบ SSD M2 PCIe 3.0 ขนาด 512 GB หน้าจอก็ขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS Refresh Rate ก็ 144 Hz นะครับผม ตัวนี้นะผมจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 24,000 กับอีก 79 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมประกัน 2 ปีนะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Windows 10 นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นเก่านะผม แต่สามารถอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยคือสเปคเทียบกับราคาถือว่าถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ราคาแค่ 20,000 นิดๆเนี่ยได้การ์ดจอ RTX 3050 เลยนะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็น Max Q Edition ก็เถอะนะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ยี่ห้ออื่นในช่วงราคา 20,000 นิดๆนี้เนี่ยจะได้แค่การ์ดจอที่เป็น GTX 1650 เท่านั้นนะครับ รวมถึงในการอัปเกรดของเขาเนี่ยตัวเครื่องรองรับการอัปเดตทั้งฮาร์ดดิสก์ 2.5 หรือว่าจะใส่ SSD SATA เพิ่มก็ได้นะครับ ช่องเสียบไมโครโฟนก็มีแบบแยกมาให้รวมถึงเนี่ยน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยเบาแค่ 1.86 กิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ส่วนข้อสังเกตของเขาผมเรื่องแรกคือการ์ดจอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นแบบ TDP สูงนะครับเป็นตัว Max Q Edition นะแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะไม่มี numpad มาให้นะ มาต่อที่อันดับที่2ผมกับ HP Victus Gaming 16 นะครับ รหัส E0081AX นะครับผมสเปคคร่าวๆของเขานะครับ ตัวนี้เป็น CPU AMD Ryzen 5 5600H นะครับ การ์ดจอก็เป็น RTX 3050 4 GB นะครับ RAM ให้มา8 GB DDR4 บัส 3002 SSD ก็เป็นแบบ M2 PCIe 3.0 ขนาด 512 GB หน้าจอนะผมขนาด 16.1 นิ้ว ความละเอียด Full HD Panel IPS แล้วก็ Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ 144 Hz นะครับราคาค่าตัวของเขาผมจะอยู่ที่ 23,990 บาท พร้อมประกัน 2 ปีแบบ On-Site Service ด้วยนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะผมคือในเรื่องของหน้าจอของเขาผมที่จะใหญ่กว่า gaming notebook รุ่นอื่นๆนะครับตัวนี้ก็คือให้มา 16.1 นิ้วนั่นเองเป็นสัดส่วน 16:9 ปกตินะครับทำให้ไปสามารถเล่นเกมดูหนังเนี่ยได้ฟินเต็มตาเต็มอารมณ์มากกว่านะผมกับพอร์ตเชื่อมต่อของเขานะครับตัว USB-C ตัวนี้เนี่ยจะรองรับการเชื่อมต่อ DP หรือว่าเอาไปต่อจอแยกได้นั่นเองนะครับรวมถึงตัวเครื่องเนี่ยมีช่องอ่าน SD card reader ตัวเต็มมาให้ด้วยนะครับถูกใจใครที่เป็นสายตัดต่อนะผมที่สามารถถอดเมมจากกล้องใหญ่มาเสียบเข้าเครื่องได้เลยนะครับไม่ต้องไปต่อฮับอะไรเพิ่มนะส่วนข้อสังเกตของเขาผมคือในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยที่หนักถึง 2.46 กิโลกรัมนะครับเวลาจะพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแนะนำว่าให้ใส่เป้ที่เป็นแบบสะพายไหล่สองข้างแล้วกันเนาะจะได้ไม่ปวดหลังนะ มาถึงอันดับที่ 3 ผมกับ Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะผมรหัส 15ACH6-82K201YETA นะผมโอ้โหรหัสยาวมากๆเลยนะครับสเปคคร่าวๆของเขานี่ก็เป็นตัว AMD Ryzen 5 5600H นะครับการ์ดจอนี่ก็อัปเกรดขึ้นมานะครับเป็น NVIDIA GeForce RTX 3050 Ti 4 GB GDDR6 นะ RAM ก็ให้มา8 GB DDR4 bus 3200นะครับความจุตัวเครื่องก็เป็นแบบ SSD M2 PCIe 3.0 ขนาด 512 GB นะครับแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยเป็นขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD Panel IPS นะครับแล้วก็ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 120 Hz ด้วยกันนะผมกับราคาค่าตัวของเขาผมจะอยู่ที่ 25,490 บาทนะครับประกันเนี่ยก็เป็นแบบ On-Site Service 2 ปีบวกกับ 1 ปีแรกเนี่ยจะมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะผมก็คือประกัน Lenovo ของเขาค่อนข้างเทพใช้ได้เลยนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือไฟคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยเป็นแบบ RGB 4 Zone นะผมสามารถปรับแต่งได้สวยงามนะครับแล้วก็ตัวการอัปเกรดของเขาเนี่ย storage เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้ง hard disk หรือว่า SSD SATA ได้อีก 1 ลูกนะครับรวมถึง M2 เนี่ยก็มี 2 ช่องด้วยนะผมเท่ากับว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยสามารถใส่ storage เนี่ยได้ถึง 3 สล็อตกันเลยทีเดียวนะครับก็คือเป็น M2 2 แล้วก็ตัว hard disk อีก 1 นั่นเอง รวมถึงตัวกล้องเว็บแคมนะผมก็มีตัว privacy shutter นะผมสามารถเลื่อนเปิดปิดได้นะผมเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะซึ่งรุ่นอื่นๆจะไม่ค่อยมีกันส่วนข้อสังเกตของเขาก็คือมีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type A แค่ 2 ช่องเท่านั้นนะครับ Type C ก็แค่ 1 ช่องนะซึ่งรู้สึกว่ามันค่อนข้างน้อยไปสักนิดนึง ถัดมาอันดับที่ 4 นะผมกับ HP Victus Gaming 16 นะผมรหัส E1081AX นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม CPU นี่ก็เป็น AMD Ryzen 5 6600H นะครับการ์ดจอก็เป็น RTX 3050 Ti ขนาด4 กิกนะผมแรมตัวเครื่องให้มา 16 กิกแล้วนะครับผมเป็น DDR5 Bus 4800 ด้วยนะผมความจุตัวเครื่องก็เป็น SSD PCIe 4.0 ขนาด 512 กิกนะครับหน้าจอเนี่ยก็ขนาด 16.6 นิ้วความละเอียด Full HD Panel IPS นะผม Refresh Rate 144 Hz และก็ที่สำคัญเลยนะผมตัวนี้เนี่ยขอบเขตสีก็สูงถึง 100% sRGB นั่นเองนะครับผมกับราคาค่าตัวของเขาผมอยู่ที่ 30,800 กับอีก 90 บาทนะครับประกันนี่ก็เป็นแบบ On-Site Service 2 ปีตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆ จุดเด่นของเขาผมจะคล้ายๆกับตัว HP Victus ก่อนหน้านี้นะครับคือจะได้หน้าจอใหญ่กว่ารุ่นอื่นนะผมรวมถึงได้หน้าจอ 100% sRGB แล้วก็สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมานะครับก็คือพอร์ต USB-C ของเขาเนี่ยจะรองรับทั้งการเชื่อมต่อ DP และก็ PD นะผมคือสามารถชาร์จไฟก็ได้ต่อจอแยกก็ได้นะรวมถึงได้แรม 16 กิกมาเลยนะผมไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรเพิ่มนะครับผมถือได้ว่าเป็น gaming โน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยที่คุ้มค่าและก็สมดุลในทุกด้านจริงๆนะส่วนข้อสังเกตของเขาผมก็จะเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือในเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยที่หนัก 2.4 กิโลคือค่อนข้างเยอะนั่นเอง มาถึงอันดับที่ 5 ผมกับเจ้า Gigabyte A5 K1 นะครับรหัส ATH1030SB นะผมรหัสยาวมากนะ CPU นะผมเป็น AMD Ryzen 5 5600H นะครับการ์ดจอนะผมเป็น NVIDIA GeForce RTX 3060 ขนาด6 GB GDDR6 5 GGP เนี่ยก็สูงถึง 130 วัตต์ด้วยกัน RAM ก็ให้มา8 GB DDR4 บัส 3002 ความจุตัวเครื่องเป็นแบบ SSD M2 PCIe 3.0 ขนาด 512 กิกนะครับ ส่วนหน้าจอของเขาเนี่ยก็ขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS นะครับผม Refresh Rate ก็อยู่ที่ 144 Hz นะครับผมกับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 30,000 กับอีก 990 บาทนะครับ ประกัน 2 ปีมาตรฐานปกตินะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะผมก็คือเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอ RTX 3060 ในราคาที่ถูกที่สุดนะครับผมรวมถึงเป็นการ์ดจอ RTX 3060 วัตต์เต็มด้วยนะผม 130 วัตต์แรงๆกันเลยนะก็คือไปเล่นเกมบนความละเอียด Full HD ก็คือลื่นๆอยู่แล้วนะผมส่วนพอร์ตเชื่อมต่อเขาเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับมีทั้ง Mini Display Port USB Type C รองรับ DP HDMI ก็มีให้นะผมเท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยสามารถเอาไปต่อจอแยกนะผมได้สูงสุดถึง 3 จอกันเลยนะรวมจอโน้ตบุ๊กด้วยก็เป็น 4 จอนะครับผมรวมถึงการอัปเกรดตัวเครื่องนะผมตัวเครื่องเนี่ยสามารถใส่ M2 ได้ 2 สล็อตนะครับแล้วก็ SSD SATA หรือว่า Hard Disk SATA ได้อีก 1 ลูกนะผมเท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยสามารถใส่ storage ได้ถึง 3 สล็อตกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้ด้วยนะผมแตกต่างจากพวกโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่ส่วนใหญ่เขาจะถอดแบตเตอรี่ออกไม่ได้แล้วนะครับส่วนข้อสังเกตของเขาก็คือในเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องนี่ที่มันอาจจะดูแบบหนาๆสั้นไปสักนิดนึงนะผมมันดูแบบเฉยๆโอสคูไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันถอดแบตเตอรี่ได้นั่นเองนะครับผมทำให้ดีไซน์มันอาจจะดูแบบโบราณไปนิดนะ มาดูกันต่อที่อันดับที่ 6นะผมกับ ASUS TUF Gaming F15 นะครับ รหัส FX506HM HN130W นะครับผมรหัสคือยาวมากนะ CPU นะครับผมเป็น Intel Core i5 นะครับ 71 รหัส 11400H นะครับผม การ์ดจอก็เป็น NVIDIA RTX 3060 6 GB GDDR6 นะครับ ตัวนี้ค่า TDP ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 95 วัตต์นะครับ แรมตัวเครื่องก็ให้มา 8 GB DDR4 บัส 3200 นะครับผม ความจุตัวเครื่องก็เป็นแบบ SSD M2 PCIe 3.0 ขนาด 512 GB หน้าจอผมขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS นะผม Refresh Rate นี่ก็อยู่ที่ 144 Hz ด้วยกันนะครับผมกับราคาค่าตัวของเขาผมตอนนี้ก็คือลดมาแล้วนะอยู่ที่ 33,990 บาทนะครับประกันก็เป็นแบบ 2 ปีมาตรฐานนะครับบวก 1 ปีแรกเนี่ยจะมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะผมจุดเด่นของเขาเลยนะผมรุ่นนี้นะผมคือสามารถหาซื้อได้ง่ายมีวางจำหน่ายทุกร้านนะผมเป็นรุ่นฮิตที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะผมงานประกอบเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับฝาหลังก็เป็นโลหะด้วยนะผมพอเชื่อมต่อมี Thunderbolt 4 สามารถถอดแกะอัปเกรดได้ง่ายตามสไตล์ของ ASUS TUF Gaming นะครับก็คือสามารถใส่ M2 เนี่ยได้ 2 สล็อตด้วยกันนะผมสำหรับตัวเครื่อง S15 รุ่นนี้นะสำหรับข้อสังเกตของเขานะผมก็คือรุ่นนี้เนี่ยตัวพอร์ต Thunderbolt 4 เนี่ยจะรองรับแค่การเชื่อมต่อ DP เท่านั้นนะครับไม่สามารถชาร์จไฟได้นะ ต่อมาอันดับที่ 7 นะผมจะมี 2 รุ่นด้วยกันนะผมก็คือเป็นตัว Gigabyte Gaming G5 KF นะผมปี 2023 นะครับ รหัสตัวแรกนี่จะเป็นตัว E2TH นะครับ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยจะเป็น E3TH นะผมสเปคอะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะผมจะต่างแค่การ์ดจอเท่านั้นนะครับ 2 ตัวนี้นะก็คือใช้ CPU เนี่ยเป็น Intel Core i5 72 นะครับผมรหัส 12500H นะครับเป็น CPU Hybrid นะผมก็คือจะมีทั้งหมด 12 Core 16 Thread นะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็นตัว RTX 4050 ขนาด6 กิกนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยตัว E3 ที่ราคาแพงกว่านะผมจะเป็นตัว RTX 4060 ขนาด8 กิกนะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยจะมีค่า GDP อยู่ที่ 75 วัตต์ด้วยกันนะผม แรมตัวเครื่องเนี่ยให้มาเป็นแบบ8 กิก DDR4 บัส 3002 นะครับผมความจุตัวเครื่องก็เป็นแบบ M2 PCIe 4.0 ตัวใหม่นะผมขนาด 512 กิกนะครับ หน้าจอก็ขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS Refresh Rate ก็อยู่ที่ 144 Hz กับราคาค่าตัวของเขาผมตัวที่เป็นการ์ดจอ RTX 4050 นี่จะอยู่ที่ 35,890 บาท ส่วนตัวที่เป็น RTX 4060 นี่จะอยู่ที่ 38,890 บาทด้วยกันนะผมก็คือราคาต่างกัน 3,000 บาทนั่นเองนะผมประกันนี่ก็ 2 ปีเท่ากันนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะผมคือได้การ์ดจอ RTX 4000 Series ในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้นะครับ ซึ่งตัวการ์ดจอรุ่นนี้เนี่ยเขาจะรองรับฟีเจอร์ DLSS 3 นะทำให้สามารถเล่นเกมที่รองรับฟีเจอร์นี้เนี่ยได้ frame rate เพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาลแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ รวมถึงพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็คืออัปเกรดมาจากรุ่นก่อนค่อนข้างเยอะ
ก็คือมีช่อง USB-C 2 ช่อง Type A 2 ช่อง ช่อง Mini DP ช่อง Micro 4 รวมถึงมี Micro SD Card Reader มาให้ด้วยนะผมก็คือ
ครบทุกการใช้งานจริงๆนะครับ แถมน้ำหนักตัวเครื่องก็เบามากๆนะ แค่ 1.9 กิโลเท่านั้นนะผมทีนี้ข้อสังเกตของเขานะผมก็คือแรมตัวเครื่องเนี่ยให้มาแค่8กิกเท่านั้นนะผมในขณะที่รุ่นใหม่ๆเนี่ยในปี 2023 ผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะให้มา 16 กิกตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับผมรวมถึงแรมตัวเครื่องเนี่ยเป็นแค่มาตรฐาน DDR4 ไม่ใช่ DDR5 นะสำหรับอันดับที่ 8 นะผมแอดมินบอลยกให้ตัวนี้เลยนะผมกับเจ้า Colorful X15 รหัส AT2022 นะครับผมตัวนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ผมจากของค่ายเดวาไอพาสันนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยใช้ CPU นะผมโอ้โหโคตรแรงนะครับเป็น Core i9 72 นะผม 12900H นะครับ14 core 20 thread นะผมการ์ดจอก็เป็น RTX 3060 ขนาด6 GB GDDR6 5 TDP ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 115 วัตต์นะครับแรมตัวเครื่องให้มา 16 GB DDR4 บัส 3,200 ความจุตัวเครื่องก็เป็นแบบ SSD M2 PCIe 4.0 ขนาด 512 GB นะผมมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD Panel IPS Refresh Rate 144 Hz รวมถึงขอบเขตสีของเขาเนี่ยก็สูงถึง 100% sRGB ด้วยนะผมกับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 42,980 บาทนะครับประกันก็เป็นแบบ 2 ปีตามมาตรฐานนะครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะผมคือได้ CPU Core i9 นะครับผมอดีตตัวท็อปในราคาแค่ 40,000 ต้นๆ เท่านั้นนะผมสเปคอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาดีนะผมแรมก็ 16 กิกไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มแล้วแถมหน้าจอก็ 100% sRGB ด้วยนะผมในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งตัว Thunderbolt 4 Mini Display Port นะผม Micro SD Card Reader นะผมรวมถึงช่องต่อไมโครโฟนก็มีมาให้เช่นกันนะครับทีนี้มาดูข้อสังเกตของเขากันบ้างนะผมก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมีขายเฉพาะในออนไลน์เท่านั้นนะผมไม่สามารถหาซื้อตามหน้าร้านทั่วไปได้นะผมคือต้องซื้อผ่านเว็บเดวาหรือ Shopee Lazada กันเอาเองนะครับรวมถึงดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะดูแปลกๆนิดนึงนะผมจะมีโลโก้ภาษาจีนอยู่ด้านหลังนะใครที่แบบชอบความมินิมอลเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รวมถึงแรมตัวเครื่องเนี่ยยังคงเป็นมาตรฐาน DDR4 ไม่ใช่ DDR5 นะ อันดับที่ 9 นะผมรุ่นนี้เนี่ยไอวันเพิ่งรีวิวไปเลยนะครับกับ ASUS TUF Gaming A16 Advantage Edition นะผมก็คือใช้ CPU แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น AMD ล้วนนั่นเองนะครับ CPU ของเขาเนี่ยใช้เป็นตัว AMD Ryzen 7 นะครับ 7735HH ตัวใหม่ล่าสุดนะครับการ์ดจอเป็น AMD Radeon RX 7600S 8 GB DDR6 นะครับผมค่า TDP ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 95 วัตต์นะครับแรมตัวเครื่องก็ให้มา 16 GB DDR5 Bus 4800 ความจุตัวเครื่องก็เป็นแบบ SSD M2 PCIe 4.0 ขนาด 512 GB นะครับหน้าจอนะผมขนาด 16 นิ้วนะครับสัดส่วน 16:10 ความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS นะครับผม refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ 165 Hz นะครับผมขอบเขตสีก็สูงถึง 100% sRGB ด้วยกันนะครับกับราคาค่าตัวของเขาที่อยู่ที่ 42,990 บาท ประกัน 2 ปีมาตรฐานบวกกับ 1 ปีแรกเนี่ยจะมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะครับผมจุดเด่นของเขาเลยนะผมรุ่นนี้นะครับก็คือในเรื่องของหน้าจอเนี่ยที่อัปเกรดขึ้นมาใหญ่ขึ้นนะผมเป็น 16 นิ้วนะผมแล้วก็ได้เป็นสัดส่วน 16:10 ด้วยนะครับก็คือจะมีความกว้างเนี่ยมากกว่าพวกจอโน้ตบุ๊ก 16:9 ทั่วไปนะครับงานประกอบเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะผมส่วนตัวชอบมากนะครับคือในเรื่องของดีไซน์ของเขาเนี่ยที่สีเนี่ยจะเป็นตัวสี Sandstorm นะผมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีดำ two-tone ตัดกันนะครับฝาหลังก็เป็นโลหะนะผมแล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือฝาหลังของเขาเนี่ยเวลาเราจับไปเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะครับแล้วก็จากที่รีวิวมานะผมแบตเตอรี่ถือว่าค่อนข้างอึดใช้ได้นะผมแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นขนาดใหญ่นะผม 90 วัตต์อาวรวมถึง CPU เนี่ยเป็นตัวรุ่นใหม่ประหยัดพลังงานด้วยนะผมสามารถใช้งานได้แบบยาวๆ 10 ชั่วโมงกันเลย ส่วนข้อสังเกตของเขาผมจากที่เอริมอนใช้งานมาเลยนะครับคือในเรื่องของการตัดต่อเนี่ยที่รู้สึกว่าการ์ดจอค่ายแดงอาจจะยังสู้ค่ายเขียวไม่ได้นะผมเวลาในการ Export ไฟล์เนี่ยของค่ายเขียวจะ Export ไฟล์ได้เร็วกว่านะผมเมื่อเทียบกับรุ่นลายเดียวกันนะแต่ถ้าไปเล่นเกมเนี่ยก็สามารถทำได้แรงๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วผม driver AMD รุ่นใหม่เนี่ยถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วนะกับไฟคีย์บอร์ดของเขาผมจะมีแค่สีขาวสีเดียวนะไม่สามารถปรับเป็นสีอื่นได้ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะผมอันดับที่ 10 นะครับ กับ ASUS TUF Gaming A15 ปี 2023 รหัส FA507NV นะผมตัวนี้นี่สเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว A16 ก่อนหน้านี้นะผมแต่จะเปลี่ยนตัวการ์ดจอเนี่ยเป็นของค่ายเขียวแทนนะครับผมสเปคอะไรต่างๆนะครับ CPU นะผมเป็น AMD Ryzen 7 นะครับ 7735HS 8 Core 16 Thread นะครับการ์ดจอนะผมก็เป็น NVIDIA GeForce RTX 4060 ขนาด8 GB GDDR6 นะผมค่า TGP ของเขานี่ก็อยู่ที่ 140 วัตต์นะผมก็คือให้ตัววัตต์เต็มมาเลยนะแรมเนี่ยเขาให้มา 16 GB DDR5 bus 4800 นะผมความจุตัวเครื่องนะผมก็เป็น SSD M2 PCIe 4.0 ขนาด 512 GB นะครับหน้าจอนะผมขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD Panel IPS นะครับ Refresh Rate เนี่ยจะอยู่ที่ 144 Hz นะผมขอบเขตสีก็สูงถึง 100% sRGB กันเลยนะครับกับราคาค่าตัวของเขาผมรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 46,990 บาทประกัน 2 ปีนะผมบวก 1 ปีแรกเนี่ยมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยตามมาตรฐาน ASUS เขานะผมจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับผมคือในเรื่องของการ์ดจอเนี่ยที่ให้ตัววัตต์เต็มมาเลยนะผมตัว 4060 นะครับ CPU ก็เป็นตัว Ryzen 7 รุ่นใหม่ตัวประหยัดพลังงานนะครับ RAM ก็ให้มา 16 กิกแล้วไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มนะผมงานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าก็อยู่ในมาตรฐานของตัว TUF Gaming ปกตินะครับฝาหลังเนี่ยก็เป็นโลหะนะผมโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว TUF A15 ปี 2022 ก่อนหน้านี้นะครับเพียงแต่ว่าตัวโลโก้ของเขาเนี่ยมันจะขนาดเล็กลงนิดหน่อยนะครับผมที่เพิ่มเติมมาอีกก็คือในเรื่องของ Heat Pipe เนี่ยที่เพิ่มมามากขึ้นระบบระบายความร้อนที่อัปเกรดขึ้นมามากขึ้นนะครับรวมถึงตัวหน้าจอของเขาเนี่ยรองรับตัว G-Sync ด้วยนะผมซึ่งมีน้อยรุ่นมากนะผมในตลาดที่จะรองรับตัวฟีเจอร์ G-Sync นี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อของเขานะผมที่รุ่นนี้เนี่ยให้ USB-C มาถึง 2 ช่องนะครับผมช่องแรกเนี่ยเป็นมาตรฐาน 3.2 นะครับรองรับทั้งการต่อจอแยกและก็ชาร์จไฟในตัวนะครับแล้วก็ช่องที่2เนี่ยเป็น USB 4 ตัวล่าสุดนะครับซึ่งช่องนี้เนี่ยจะรองรับการต่อจอแยก DisplayPort แบบ G-Sync ด้วยนะนอกจากนี้นะผมตัวเครื่องเนี่ยยังให้แบตเตอรี่มาก้อนใหญ่ถึง 90 วัตต์อาวนะผมเท่ากับว่าการใช้งานเนี่ยก็น่าจะพอๆกับตัว A16 นะครับผมก็คือได้ประมาณสักเกือบๆ10 ชั่วโมงนั่นเองส่วนข้อสังเกตของเขานะผมเอาจริงๆนะไอ้นินบอลเนี่ยรู้สึกว่าไม่รู้จะติอะไรเขาเลยนะผมสเปคอะไรต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะผมใส่มาเต็มไม่มีกั๊กนะผมเมื่อเทียบกับรุ่น top line เดียวกันผมถ้าเทียบกับรุ่นปีก่อนหน้านี้ปี 2022 เนี่ยอาจจะมีกั๊กๆบ้างนะผมแต่พอมาปีนี้เนี่ยก็คือจัดเต็มตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนั่นเองนะผมใครที่มีงบประมาณแบบ 40,000 กลางๆเกือบๆ 50,000 เนี่ยก็มันจัดรุ่นนี้ได้เชื่อเหอะไม่มีผิดหวังแน่นอน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ 10 อันดับ gaming โน้ตบุ๊กที่แอดมินบอลอยากจะแนะนำในคลิปนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดบอลจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใน description ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะผมสำหรับคลิปนี้แอดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด channel คอมคราฟด้วยนะครับ